ละครชีวิตรักแม่ผัวใจร้ายตอนที่2วิชุดากับพลทำงานด้วยกัน เขาทั้งสองคนเข้าขากันดีมาก ทั้งคู่จึงมีความสนิทสนมกันมากขึ้น คนในที่ทำงานต่างก็รับรู้ได้ว่าทั้งคู่มีใจให้กัน พลออกไปหาลูกค้าด้วยกันไหม ได้ไปสิ เมื่อคืนนี้กินส้มตำเสร็จ ท้องเสีย วันนี้ไม่รู้จะมีแรงออกไปหาลูกค้าได้สักแค่ไหนนะเนี่ย เป็นอะไรมากหรือเปล่าไปหาหมอก่อนไหม ไม่ขนาดจะต้องไปหาหมอหรอก แต่ว่าก็เหนื่อย เข้าห้องน้ำไปหลายรอบเมื่อคืน ถ้างั้นเดี๋ยวเราออกไปซื้อเกลือแร่ให้กินนะ ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องดูแลสิ เรามีหน้าที่ต้องดูแลวิ ถ้าเกิดว่าแค่นี้เรายังทำไม่ได้ เราจะทำงานร่วมกันได้ยังไงล่ะจริงไหม โอเค ตามใจ ทั้งคู่แอบมีใจให้กัน จนวันหนึ่งเธอก็ชวนเขาตรงๆ เพราะรอให้เขาสารภาพรัก ขอเธอเป็นแฟน เขาก็คงไม่พูดสักที เนื่องจากว่าเขาอายุน้อยกว่าเธอ และเป็นรุ่นน้องในที่ทำงาน เขาคงไม่กล้าปีนเกลียวมาบอกรักรุ่นพี่ บ้านพลก็ไกลจากที่ทำงานใช่ไหม ต้องนั่งรถมาอีกตั้งเป็นชั่วโมง ใช่ไกลมาก ต่อรถตั้งหลายเที่ยวน่ะ ก็ว่าอาจจะตัดสินใจซื้อรถสักคัน อย่าเลย ซื้อรถก็เหนื่อยรถติด ย้ายมาอยู่ด้วยกันกับวิไหมล่ะ วิชวนจริงๆ ย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม วิชอบพลนะ ชอบมาก แล้วพลชอบวิบ้างหรือเปล่า ว่าไง บอกตรงๆได้เลย ถ้าเกิดว่าพลไม่ชอบ วิจะได้ตัดใจ ชอบ แต่ว่าถ้าเราย้ายมาอยู่ด้วยกัน แบบที่เรายังไม่ได้แต่งงานกันน่ะ เราก็กลัวว่าวิจะเสียหาย โอ๊ย วิอายุปูนนี้แล้ว เรียนจบมาตั้งนาน ทำงานเอง มีเงินเดือน ไม่ได้ไปขอเงินพ่อแม่เหมือนเมื่อก่อน ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกนะ ถ้าวิคิดว่าไม่เสียหายอะไร งั้นเราก็ตกลง ชายหนุ่มยอมตกลง ทำให้หญิงสาวดีใจมาก แล้วเขาก็เอาเรื่องนี้มาบอกกับแม่ ว่าไงนะ แกจะย้ายไปอยู่กับเพื่อนอย่างนั้นเหรอ ครับแม่ มันใกล้ที่ทำงานมากกว่าครับ แม่ก็รู้ว่าอยู่ที่นี่ ผมต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า อาบน้ำแต่งตัว นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไป แล้วก็ต่อรถเมล์ตั้งหลายสายกว่าจะถึงที่บริษัท ถ้าเกิดว่าไปอยู่กับเพื่อนเนี่ย นั่งรถไฟฟ้าแค่นิดเดียวก็ถึงที่ทำงานแล้วครับ ตื่นเช้ามากๆ ผมก็เหนื่อยแล้วก็เพลียแทบจะไม่มีเรี่ยวแรงทำอะไรเลย แต่ผมสัญญานะครับว่าวันหยุดผมจะมาช่วยแม่ขายของเหมือนเดิม เพื่อนหรือแฟนกันแน่เอาดีๆ บอกแม่มาตามตรง อย่าโกหกแม่ เพื่อนหรือว่าแฟน แฟนครับ แม่นึกแล้วเชียว แล้วผู้หญิงคนไหนล่ะ ที่มัดหัวใจแกไว้ได้ถึงขนาดที่แกเรียกว่าแฟนออกมาเต็มปากเต็มคำอย่างนี้นะเฮ้ ก็เพื่อนที่ทำงานครับแม่ เราสองคนกำลังเรียนรู้กันอยู่ครับ พามาให้แม่รู้จักบ้างสิ แม่ก็อยากจะเห็น ว่าคนที่แกว่ามันใคร หวังว่าคงจะไม่ใช่ ผู้หญิงคนนั้นหรอกนะ ที่เคยพามาหาแม่เมื่อคราวก่อน คนนั้นล่ะครับแม่ อะไรนะเนี่ย ชื่ออะไรนะ แม้แต่ชื่อแม่ก็ยังจำไม่ได้ลืมแล้ว วิครับ คนนั้นแหละครับ วิ โอ๊ยตายละ ฉันอยากจะเป็นลม คบกับใครไม่ครบ ไปคบกับแม่วิเนี่ยนะ แม่ให้โอกาสวิซะหน่อยนะครับ รับรองเลยว่าแม่จะเห็นว่าวิน่ารักมาก โอ้ย ฉันน่ะเหนื่อยใจจริงๆ คุณนายมีสีหน้าไม่ดี ไม่มีสมาธิในการขายของ จนกระทั่งลูกน้องอดถามขึ้นไม่ได้ คุณนาย เป็นอะไรเหรอคะ ทำไมสีหน้าไม่ดีหน้าซีดๆเหมือนจะเป็นลม ก็ลูกชายฉันน่ะสิ ขนข้าวขนของไปอยู่กับผู้หญิง ฉันเลยอยากจะบ้าตายเชียว อุ๊ยตายจริงเหรอคะ เพิ่งจะไปทำงานมีแฟนแล้วเหรอคะเนี่ย ดูสิ ไปทำงานได้ไม่กี่เดือนเองไม่ใช่เหรอคะเนี่ย ใช่ แล้วแม่นั่นนะ ฉันก็ไม่ชอบขี้หน้า ใครเหรอคะคุณนาย ก็แม่วิชุดาที่เคยมาบ้านเราเมื่อคราวก่อนไงล่ะ ตายแล้ว คนนั้นดิฉันก็ไม่ชอบนะคะ ท่าทางแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ล่ะ ว่าแต่คุณนายจะห้ามหรือเปล่าล่ะคะ ทำไมไม่ห้ามล่ะคะ ลูกชายคุณนายรักคุณนายจะตายไป ยังไงซะเขาก็ต้องฟังคุณนายอยู่แล้วล่ะค่ะ ไม่ห้ามหรอก วัยนี้มันวัยดื้อ มันก็เหมือนวัยรุ่นนั่นแหละ ไม่ได้ต่างสักเท่าไหร่ ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ แล้วจะเอายังไงดีล่ะคะ ท่าทางไม่ใช่ผู้หญิงที่ดีเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะ คิดก่อน ว่าจะเอายังไง เดี๋ยวให้โอกาสซะหน่อย ลูกชายฉันขอเอาไว้ แล้วถ้าเกิดว่า เข้ามาแล้วเห็นกันแล้วไม่ชอบล่ะคะ คุณจะทำยังไง ฉันก็ต้องหาผู้หญิงดีๆมาให้ลูกชายฉันล่ะ ฉันมีคนหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ คุณนาย ใครอีกล่ะ หลานสาวฉันเองค่ะ ชื่อพิตต้า เขาน่ารักนะคะ ไม่ได้เจอกันมาตั้งนานแล้ว แต่คิดว่าก็คงจะน่ารักเหมือนเดิมแล้วค่ะ โสดเหรอ โสดสิคะ ไม่เคยมีแฟนเลยด้วยซ้ำ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะพามาให้คุณนายรู้จัก เชื่อว่าคุณนายจะต้องอยากได้เป็นลูกสะใภ้แน่ๆเลยค่ะ แต่เพื่อความยุติธรรมกับผู้หญิงคนนั้น ดิฉันว่าให้คุณนายลองเรียนรู้กับคุณวิชุดาไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาโอเคกับคุณนายแล้วก็ ดิฉันก็จะไม่พาหลานสาวมา ขอบใจนะ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน จะว่าไปวันนั้น ลูกชายฉันก็พาแม่วิชุดาเนี่ย มาเจอแค่แบบผิวเผินไม่ได้คุยอะไรกันจริงจัง ฉันก็แค่ไม่ชอบการแต่งเนื้อแต่งตัวของเขาเท่านั้นแหละ ถ้าเกิดว่าได้คุยกันจริงจังฉันอาจจะชอบก็ได้ แล้ววันที่วิชุดาต้องเดินทางมาที่บ้านของคนรักก็มาถึง หญิงสาวแต่งตัวในแบบที่ตัวเองชอบ แต่ชายหนุ่มหนักใจ วิ ผมว่าไปเปลี่ยนดีกว่า ทำไมอะคะ ทำไมต้องเปลี่ยนด้วย แม่เขาไม่ชอบเวลาที่คุณแต่งตัวโป๊ แต่วิว่ามันสวยดีนะ แต่แม่เขาไม่ชอบนี่นาไปเปลี่ยนเถอะนะ แม่เขาจะได้ประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ได้เจอกัน แต่วิว่าแม่ควรจะได้เห็นทุกมุมของวิตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่ามาหลอกท่านแบบนั้น เอาเถอะเอาเถอะตามใจ แต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ชอบจะมาโทษผมไม่บอกไม่ได้นะ เอาเถอะนะวิสัญญาว่าวิจะทำให้แม่ของพลน่ะชอบให้ได้ หญิงสาวให้คำมั่นสัญญา ชายหนุ่มถอนหายใจ เขารู้ดีว่าวิชุดา เธอมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง และมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แม้แต่เขาซึ่งเป็นคนรักก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอได้ คิดมากเหรอ เปล่า เราจะทำให้แม่ของพลชอบเราในแบบที่เราเป็นเรา ก็ได้ลองดูก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วงนะ แล้วหญิงสาวก็มาที่บ้านของแฟน ทันทีที่เห็นมะลิก็ไม่ถูกชะตา คราวแรกที่เห็นแบบผ่านๆพอวิชุดาอาสาขับรถมาส่งลูกชายเธอ ก็ว่าไม่ชอบแล้ว ตอนนี้ยิ่งไม่ชอบใหญ่ หนูชื่ออะไรนะจ๊ะ ฉันจำไม่ได้สักทีสิ วิชุดาค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก แต่เธอคบหากับลูกชายฉันไม่นาน แน่ใจแล้วเหรอที่จะชวนเขาน่ะไปอยู่ด้วย เราสองคนเข้ากันได้ค่ะ เราสองคนคิดว่าน่าจะคบกันไปได้ยาวๆ แล้วถ้าเกิดไปกันไม่ได้ล่ะ ก็จบกันค่ะ แสดงว่าที่ผ่านมาเธอเคยทำแบบนี้บ่อยๆ ชอบผู้ชายคนไหนก็ชวนไปอยู่ด้วย คบกันได้ไม่นานก็เลิกกันละสิ ใช่ไหม วิเคยมีแฟนมา3 คนค่ะ แต่ที่ชวนไปอยู่ด้วย มีแค่คนคนเดียว ชวนด้วยกันมาอยู่แบบนี้มีแค่ลูกชายฉันคนเดียว แน่ใจเหรอ แน่ใจสิคะ ตัววิก็เป็นตัววิ ถ้าวิไม่แน่ใจ วิจะพูดออกมาได้ยังไง ที่วิคบกับแฟนๆ วิยังเด็กอยู่ค่ะ ไม่ได้เคยคิดที่จะชิงสุกก่อนหามแล้วค่ะ โอ้โห ขนาดว่ายังเด็กก็ยังมีแฟนผ่านมาตั้งหลายคนนะ แต่ว่าแต่เธอเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ วิชุดา เป็นผู้หญิงเที่ยวไปชวนผู้ชายมาพักอ้างแรมด้วย มันจะดีเหรอ หญิงสาวเม้มปากแน่น รับรู้ได้ว่ามะลิแม่ของชายคนรัก ไม่ชอบเธอเอาซะเลย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่า แม่ผัวใจร้ายจะทำอะไรกับว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้ค่ะ